สำหรับฟังก์ชันเด่นของ สอง รุ่นนี้นะครับก็คือเขาจะมี built-in USB player นะครับก็คือสามารถนำแฟลชไดรฟ์นะครับมาเสียบเพื่อเล่นไฟล์เพลงไฟล์ เอ็ม พี สาม ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity นะครับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำนะครับเป็นมิกเซอร์รุ่นใหม่จากทาง Soundcraft ครับซึ่งรุ่นนี้นะครับชื่อว่า Nano Series ครับซึ่ง Nano Series เนี่ยจะออกมาด้วยกัน สี่ รุ่นด้วยกันครับคือรุ่น M ศูนย์ แปด บี ที M หนึ่งสอง บี ที เอ็ม สิบหก แล้วก็ เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับสำหรับวันนี้ครับผมเอาตัวที่เป็น M ศูนย์ แปด บี ที กับ เอ็ม หนึ่งสอง บี ที มารีวิวให้ได้ชมกันนะครับเพราะว่า สอง รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่เชื่อมต่อ Bluetooth ได้นะครับตามชื่อรุ่นของเขาเลยนะครับที่มี บี ที อยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่จำนวน Mic Input ก่อนนะครับสำหรับตัว M ศูนย์ แปด บี ที เนี่ยจะมี Mic Input นะครับสี่ช่องนะครับแล้วก็สำหรับตัว สิบสอง บี ที นะครับจะมี Mic Input ถึง แปด ช่องด้วยกันนะครับ Stereo Input นะครับจะมีเหมือนกันเลยก็คือสาม Channel เท่ากันนะครับสำหรับปุ่ม knob สีแดงเนี่ยจะเป็นปุ่มการปรับ gain นะครับแล้วก็ถัดไปครับเป็นปุ่ม Low Cut ครับส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นคอมเพรสเซอร์ครับแล้วก็ปุ่มสีดำนะครับจะเป็น EQ นะครับเหมือนมิกเซอร์ทั่วๆไปเลยนะครับสำหรับสีฟ้าเนี่ยจะเป็น ดี เอฟ เอ็กซ์ นะครับก็คือ Digital Effect นะครับสุดท้ายสีเหลืองเนี่ยจะเป็นการปรับ balance ซ้ายขวานะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับด้านล่างสุดก็จะเป็น fader นะครับสำหรับฟังก์ชันเด่นของ สอง รุ่นนี้นะครับก็คือเขาจะมี built-in USB player นะครับก็คือสามารถนำแฟลชไดรฟ์นะครับมาเสียบเพื่อเล่นไฟล์เพลงไฟล์ เอ็ม พี สาม ต่างๆได้นะครับแล้วก็ สอง รุ่นนี้ครับสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth ได้ครับเล่นเพลงจากอุปกรณ์ได้เลยนะครับส่วน Effect เนี่ยเขาจะมีมาให้อยู่ตรงนี้ครับก็จะมีชื่อ Effect บอกอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่ม Parameter นะครับไว้ปรับเลือก Effect ใช้ได้นะครับ Effect เนี่ยมี preset ถึง หนึ่งร้อย preset เลยนะครับก็สามารถเลือกใช้ Effect ได้จากตรงนี้เลยนะครับก็มีทั้ง Chorus Delay Reverb นะครับปนๆกันอยู่ในนี้นะครับก็ลองเลือกปรับกันดูนะครับในส่วนของ Output นะครับจะมีที่เป็น Main Output นะครับก็จะมี สอง แบบครับเป็น XLR นะครับออกไปนะครับแล้วก็เป็นแบบ phone นะครับสำหรับตรงนี้ครับจะเป็นไฟบอก Output Level นะครับก็คือบอกระดับเสียงของ Output ของเรานะครับก็คือจะเห็นได้ว่าระดับเสียงของมันเนี่ยมีทั้งตรงนี้แล้วก็ด้านข้างเครื่องนะครับสำหรับด้านหลังเนี่ยมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งครับจะเป็นปุ่ม Phantom Power นะครับหรือว่าปุ่มที่ไว้ปล่อยไฟ สี่สิบแปด โวลต์ให้กับ Mic Condenser นะครับและสุดท้ายครับเป็น USB port นะครับซึ่ง USB port ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อใช้เป็น Audio Interface ได้ครับก็คือสามารถนำไมค์หรือเครื่องดนตรีนะครับมา Input นะครับเพื่อบันทึกเสียงเข้ากับซอฟต์แวร์ต่างๆ ได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะสะดวกสบายมากๆนะครับกับคนที่ทำเพลงนะครับหรือว่าเป็นนักดนตรีนะครับก็สามารถทำเพลงได้เลยนะครับโดยสามารถอัดได้สูงสุดสอง track นะครับก็สำหรับใครนะครับที่กำลังหา Analog Mixer นะครับที่ใช้งานง่ายๆ แล้วก็ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้นะครับซึ่งถือว่าคุ้มมากๆครับ Soundcraft ให้มาคุ้มมากๆเลยนะครับก็สามารถเข้ามา ชมตัวจริงและทดลองสินค้าได้ที่ร้าน Audiocity นะครับสาขา ซี ดี ซี ครับหรือคลิกมาชมได้ที่เว็บไซต์นะครับ audiocity dot co dot th ครับหากสนใจจะสั่งซื้อนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ด้านล่างหน้าจอเลยนะครับสุดท้ายครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ